ปอง ทั้งสันติสุขเขารักฉัน เวลาฉันพูดถึงเขาอ่ะเขาก็เอาคลิปฉันน่ะไปลง ฉันดูแววตาสีหน้าเขาออกว่าเขารักฉัน แต่ฉันน่ะจะไปห้ามเขาไม่ได้เพราะเขาผู้มีพระคุณทุกคน ทีวีทุกช่องมีพระคุณกับฉันเพราะเขาปั้นฉันให้เกิด ทำให้ฉันมีกินทุกวันนี้ก็เพราะสื่อ ทีวีภูก็รักฉัน เจ๊ติ่งก็รักฉันไทยรัฐก็รักฉันข่าวสดก็รักฉัน เพราะฉันไม่เคยฟ้องสื่อคือจะไปลงอะไรก็ช่างเขา มันไม่ใช่สิ่งที่เราตัดต่อ เวลาเราไลฟ์สดเป็นชั่วโมงเวลาเราอ่านคอมเมนต์คนมาด่าฉันฉันก็ด่ามัน แต่เวลามันตัดต่อไปลง TikTok 1 นาทีก็เป็นภาพที่กูกำลังด่าไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ เนี่ยมีมาด่ากูตั้งเยอะแยะเมื่อกี้นี่ไม่ใช่กูลบคลิปนะคะคลิปลด กำลังไลฟ์อยู่พูดพูดพูดมันดุดเลยกูก็เลยลบทิ้งเลยเพราะว่ามันมีพวกมันมาปั่นไอ้พวกติ่งมันมาพิมพ์โน่นพิมพ์นี่ คือจริงๆเนี่ยว่าจะไม่พูดแล้วจบแล้วพอขอโทษไปแล้วคือจบ แต่อีพวกติ่งมันเนี่ยมาสะกิดมาปั่นเนี่ยมันมาปั่น วันส่งท้ายแล้วเราจะเอาเรื่องไม่ดีให้มันหมดไป นะ ให้มันหมดไป อย่าไปใส่ร้ายเขาอย่าเอาคลิปเขาไปประจานตั้ง1 ชั่วโมงขอบคุณมาก ขอบคุณที่พี่เมตตาฉันนะ ขอบคุณที่ส่งท้ายปีให้ฉัน ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยไม่ลืมลีน่าจังเลยเป็นแมวเก้าชีวิต แล้วฉันก็รู้แล้วว่าพี่รักฉันจริงชอบฉันจริง เพราะว่าคนชั้นต่ำอย่างฉันเนี่ย มันไม่มีค่าหรอกแต่พี่ให้ค่าฉันต้องชั่วโมงหนึ่งเนี่ย แล้วฉันก็ขอบคุณสื่อทุกท่านที่ไปทำข่าว ที่เมตตาฉันนะคะ ฉันขอบคุณจริงๆเพราะคนแก่อย่างฉันน่ะมันต้องถูกโลกลืมแล้วอะ